ให้ทุกท่านได้เรียนรู้วิถีชีวิตของพี่น้องชาวล้านนานะคะเทียนหรือว่าขนมจอกนะคะหลายท่านเคยรับประทานแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีท่านนะคะไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะและในช่วงนี้พร้อมๆกันด้วยนะคะซึ่งในโอกาสต่อไปนี้นะคะนวลคงจะได้นำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีบุญขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอนุชาดำรงมณีลำดับต่อไปต้องขอเรียนเชิญทางด้านของคุณ ฤทธิพร
การส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีและชุมชนโดยรอบ งามของท้องถิ่น และเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าในการท่องเที่ยวให้กับเชียงใหม่ไนท์หนึ่ง กิจกรรมกาดมั่ว ขายอาหารพื้นเมืองแบบล้านนา โดยให้ชุมชนเข้ามาขายอาหารร่วมกับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี สอง กิจกรรมตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี สาม กิจกรรมสาธิตงานหัตถกรรมพื้นบ้าน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้และทดลองทำงานหัตถ
กับชาวบ้านบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสี่ตำบล ในเทศกาลสงกรานต์อีกทางหนึ่งส่งเสริม ภาพลักษณ์ที่ดีของให้กับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเช่นกัน บัดนี้
ค่ะถ้า แขกจะพูด ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่ก็คือพิธีเปิดกิจกรรมโครงการกินข้าวแลง
可以让让你们进来，但是这里是。